จากนั้นธิดาอัคคีและธิดาเนตรนารีก็ไปแต่งตัวให้สวยๆ อีกทั้งต้องไปพบบัวสวรรค์และเทพาจันทร์ หลังจากที่แต่งตัวเสร็จบัวสวรรค์และเทพาจันทร์ก็มาถึงห้องโถงทันที พวกเขาตะลึงในความงามของอัคคีและเนตรนารีจนสุดซึ้ง จากนั้นทั้งคู่ก็เดินเข้าหากันและฝ่ายชายก็พาฝ่ายหญิงไปพักที่ในตำหนัก โอรสบัวสวรรค์ได้พูดขึ้นว่า เจ้าช่างงามยิ่งนัก อัคคีพูดอย่างเหมือนกับว่าไม่ได้ยินพูดออกไปว่า อะไรนะ เมื่อกี้เจ้าพูดว่าอะไรนะ โอรสบัวสวรรค์ก็พูดกะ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 ออกไปว่า เออ คือข้าพูดว่าเจ้าน่ะช่างเป็นหญิงที่ ที่ธิดาอัคคีพูดอย่างหงุดหงิดว่า พูดกะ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 ฟังไม่รู้เรื่องหรอกนะ บัวสวรรค์ก็พูดไม่ไว้หน้าธิดาอัคคี พูดออกไปว่า ข้าพูดว่าเจ้าน่ะช่างหลงตัวเองยิ่งนัก แล้วเนี่ยแต่งตัวอะไรเนี่ย ทำไมดูเหมือนคนเพิ่งโดนขยะทับใส่เลย บัวสวรรค์ได้หัวเราะออกมา เมื่อธิดาอัคคีได้ยินเข้าก็หัวเราะแล้วก็พูดออกไปว่า โอ๊ย พอเลย ปากแข็งอยู่นั่นแหละ โอรสบัวสวรรค์ก็พูดตัดไปว่า เจ้าบอกว่าข้าปากแข็ง และเจ้าล่ะไม่ได้ปากแข็งงั้นหรอ งั้นหรือ ธิดาอัคคีก็อึมอึมอ้ำอ้ำพูดออกไปว่า เออ คือข้าโอรสบัวสวรรค์ก็ได้พูดตัดออกไปทันทีว่า เอาล่ะ พอเถอะข้าไม่พูดเรื่องนี้แล้วก็ได้ แต่ธิดาอัคคีก็ถามว่า แต่อะไร บัวสวรรค์ก็ตอบว่า แต่เจ้าต้องให้ข้านอนบนเตียงกับเจ้าด้วยเพื่อไม่ให้คนผิดสังเกต เมื่อธิดาอัคคีได้ยินดังนั้นก็ถึงกับของขึ้น แล้วก็พูดออกไปว่า นี่เจ้า โอรสบัวสวรรค์ก็พูดอย่างเล่ห์เหลี่ยมว่า ทำไมข้าทำไมหรอ